ท้ายวันนี้นะคะด้วยช่วงเตือนภัยค่ะต้องนำเรื่องนี้มาฝากเตือนสำหรับเกษตรกรไร่อ้อยเนื่องจากในช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของตั๊กแตนข้าวที่มากัดกินต้นอ้อยของชาวไร่นะคะในพื้นที่อำเภอจอมบึงเสียหายไปแล้วกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ทำให้นางสาวเสริมสุขสลักเพชรรองอธิบดีกรมวิชาการเกษตรนำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเดินทางไปให้ข้อมูลกับเกษตรกรไร่อ้อยที่วัดเขาพึ่งในตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีเพื่อให้ความรู้ในการกำจัดและป้องกันตั๊กแตนข้าวที่กำลังระบาดหนักในพื้นที่ค่ะ โดยตั๊กแตนข้าวจะมีหลายสีนะคะมีทั้งสีเขียวอ่อนสีน้ำตาลแดงสีเหลืองอ่อนหรือบางตัวก็จะมีสีดำค่ะส่วนที่ใต้ท้องก็จะมีสีดำตลอดทั้งตัวเลยนะคะจะกัดกินใบอ้อยจนเหลือแต่เส้นกลางใบทำให้ต้นอ้อยนั้นหยุดการเจริญเติบโตค่ะ เจ้าหน้าที่ก็แนะนำนะคะว่าการป้องกันตั๊กแตนข้าวมีหลายวิธีเช่นการใช้เชื้อราสีเขียวใช้สารเคมีรวมทั้งใช้คนเข้าไปจับตั๊กแตนมาปรุงอาหารนอกจากนี้บริเวณด้านนอกของไร่อ้อยก็จะต้องทำความสะอาดเพื่อไม่ให้เป็นที่อยู่อาศัยของตั๊กแตนเหล่านี้ด้วยค่ะ มีหลากหลายวิธีในการใช้กำจัดตั๊กแตนข้าวนะคะเกษตรกรก็สามารถเลือกไปใช้สักหนึ่งวิธีที่เหมาะสมกับพื้นที่ของตัวเองส่วนช่วงนี้หมดเวลาของทุกข์ชาวบ้านสุดสัปดาห์แล้วนะคะดิฉันนิชาพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ